งานแบกอยู่บ้านต้นบ่ครับบ่ทันได้แล้วอยู่ครับเฮ็ดได้มื้อเดียวนะ
แบกอยู่บ่เดี๋ยวนี้อยู่พุ่น
อยู่พุ่นแบกอยู่ครับ
หรือว่าท่านหรือท่านไปเฮ็ด
เฮ็ดมื้อเดียวแต่มื้ออันไอ้ยาวเราไปไทยนะ
สิได้ไปอีกมื้อใดบัดนี้
น่าจะแล้วนี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับ เอ่อ สาวดั้มซิ่งสีบุญเรืองนะคะ สาวนุ้ย สาวนุ้ย พามาชมทีมงาน เอ่อ เทวดาเดินดินค่ะ อันนี้ เอาเท่าแก่วะนั่น โอเคว่าได้เท่าแก่หน่อย อ๋อ
ไม่ค่ะ ลูกซ้ายอ่า จ้าคนไหนคะ
งานเที่ยวค่ะ งานเที่ยว อู้เกรดได้สวยมากเลย เรียบกริบ โอ้ สะใจค่ะ เอ็ม แปดห้า แดนดิน ไม่ปวดขาเลยนี่ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหยียบ นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีตัวตัวลากอย่างดีเลยนี่ เวลารถจมนี่ โอ้ ง่ายเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนลอกใช่ไหม ผู้สาวมาถ่ายคลิป นี่ พามาดู frr สองหนึ่งศูนย์ iszuzu ค่ะ ห้างแท้กระบะ คอกสูงนะคะ กระบะใหญ่ยาว เทวดาสัญจร งานเที่ยวค่ะ งานเที่ยว โอ้ เสียงเพราะมากเลย
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย ขอสัมภาษณ์หน่อย เอากระจกลงเนี่ยสัมภาษณ์มา
เอาเห็นอีหยัง
ท่านนี่แหละครับที่ว่าโทรมาเนี่ย
แม่นบ่
ฮะ กระจกลงให้เขาเจ้าเห็น
iszuzu เคนี้ใช้แต่ ห้างนะคะรถห้างแท้ น้อยมากที่จะเป็นประกอบไทย
ไปนั่งน้ำไปห้อง
อู้ กระบะสองมิตร โอ้ยคนขับคือรอแท้ ยางแปดสองหาบ่ ยางแปดบ่นี่
อิหยัง
ยางหยัง
อืม
ยางแปด
มันเป็นอันนี้
ฮะ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
เป็นกระทะ ขอบสิบเก้าจุดห้า
อ๋อ กระทะขอบสิบเก้า
เป็นยางเลียนๆครับ
เริ่มอาบน่ะ
เอาตั้งกล้องตั้งนนลืมกดเลน โอ้ยเนาะ
เหมือนเหมือนเจมาคุ้มงานนะเอามึงแต่งโตไหม มา
ว่าใช่สไตล์
เอาเอามาให้อีหลีเด้หนุ่ย
ไม่ใช่สไตล์แล้วจ้า
เอานักเรียน
<laughs> นั่นอะ
ดำวะ
ดำเบิด นางฟ้ากะยาจกนะ <laughs> นี่ที่หันกล่องนางฟ้ากะยาจก <laughs> เขตนี้มีแต่งานแปลงเลยค่ะงานแปลงใหญ่ๆ อู้ อู่โชคชัยอุดรธานี ถอยขึ้นมากค่ะนี่ ดูวิธีการขับแต่ละคันค่ะ ยางเล็ก นึกว่ายางเก้าไม่ใช่นะคะอันนี้ยางเล็ก อู้ อันนี้ไม่ได้แบกนะคะพี่ทุกท่าน คันนี้ก็ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์เหมือนกันค่ะ โอ้ดำขึ้นเร็วมากเลย หม้อหม้อก๋วยเตี๋ยว หนึ่งสองสามสี่แปดสี่ รถห้างเขาจะเสียงเพราะเนาะ บึกบึนค่ะ บึกบึน ทนถึกและบึกบึนนะคะ โซนนี้ โซนนี้ก็จะแต่งรถแบบสไตล์แบบ ยังไงล่ะ เรียบๆค่ะ แต่ว่าสวยดูดี ก็จะเน้นแบบสภาพแบบเต็มร้อยนะ แต่ละคันนี่ ดูสภาพเต็มร้อยเลยค่ะ เน้นใช้งานนะคะ เน้นใช้งานไม่เน้น เอ่อ ไม่เน้นหรู ไม่เน้นแต่งอะไรมากมายเนาะ แบบ สวยแล้วก็ดูดี <laughs> จะเปรียบเทียบยังไงดี เห็นไหม คันนี้ก็ iszuzu เหมือนกันค่ะ ทีมนี้ คันนี้เป็นยางอะไรเนาะ เหมือนกันค่ะ เหมือนกันนะคะ โอ้ แต่ใส่กระบะแบบนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่าดินไม่หกเนาะ ดินไม่มีหกเลย บางฝุ่นก็ไม่ยื่นไม่ยาว นี่ค่ะ เขาเรียกว่ารถใช้งานจริงเนาะ สามมิตร เห็นไหม เรียบๆค่ะ แต่การทำงานนี่เต็มร้อย อู้ เป็นตาขมวนแถวเนาะเนาะ เออ ดำขึ้นเร็วลงเร็วมากเลย อู้อย่าว่ากองไม่ใหญ่เด้อกองใหญ่เด้อนี่ เออ เออ ขนาดว่าเป็นงานเที่ยวนะคะ กองดินนี่บ่ต้องสืบ พามาชมหน้างานหลายๆเขตหลายๆพื้นที่ค่ะ แต่ละทีมนั้นก็มีดีต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องราคาเรื่องการบริการลูกค้า อันนี้สำคัญค่ะ ของทุกอย่าง บริการดี ลูกค้าก็เยอะ อาชีพบริการเนาะอาชีพแบบนี้ แต่เหมือนอย่างว่าล่ะ เขตนี้เขารถไม่เยอะเหมือนแถวอ่า บุรีรัมย์สุรินทร์ค่ะ อีสานใต้นี่รถเยอะ แหล่งรถเนาะ แหล่งรถเอ่อรถแต่งรถ แหล่งขายรถชัดๆ <laughs>
เออไม่ไกลหรอกนะเขาแม่เพื่อน